สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Errol นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Errol ไปยืนเลน
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ชนเลนกับมาลอดนะครับ ใน rank นะครับ ชิ้นแรกผมก็จะออกเป็น
ศัตรูไปด้วยกัน
ดาบเพิ่มพลังโจมตีชิ้นเล็กนะฮะ แล้วชิ้นที่2ผมก็จะออกเป็นดูดเลือดเล็กนะครับ เพื่อเพิ่มการดูดเลือดของ Errol ให้ดูดเลือดแรงขึ้นนะครับ skill ติดตัวของ Errol ก็ดูดเลือดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเพิ่ม ดูดเลือดเล็กไปก็คือดูดเลือดแรงแรงจัดเลยแหละนะฮะถือว่าดูดเลือดแรงเลยครับ เก็บ stack ครบแล้วก็ลุยเลยครับสับมาหลอดไปดูดิ เลือดหายไปครึ่งนะฮะ วันนี้เคลียร์ creep ก่อนนะครับ เห็นได้ว่า skill 2ของ Errol ถ้าเก็บ stack ครบนะครับ ใช้ skill 2ก็จะยกศัตรูขึ้นลอยขึ้นนะครับ จะดูดเลือดด้วยนะครับ ตัวนี้แรงบอกเลยว่าแรงนะครับ ชนเลน กับมาหลอดเนี่ยสบายนะครับ ผมว่านะไอตัวนี้มันชนเลนได้กับทุกตัวเลยนะครับ นี่แตกไปดิ ลูกมาหลอดสู้เราไม่ได้เลยนะครับ ไปต่อป้อมนิดนึง ออกมาครับโยกออกมา รองเท้าผมก็จะออกตามสถานการณ์นะครับรองเท้าผม ใส่รองเท้าเป็นรองเท้าเกาะก่อนนะครับ ออกมาเป็นรองเท้าเกาะก่อนมารับก็มาหลอดก่อนนะ เดี๋ยวช่วงสักพักหนึ่งผมก็จะเปลี่ยนเป็น กันดีซีครับเพราะว่าฝั่งเขามีเมดมีแรด skill แรดมันทำให้เราหนีบเลยครับ จังหวะนี้แตกแล้วมาหลอดขาป้อมโอ้ยเราก็เกือบแตกนะฮะ เกือบตุยนะฮะ ถ้ากด เลือดไม่ทันนะครับเมื่อกี้ น่าจะแตกไปแล้วนะครับ โดนป้อมตีแรงจัดนะครับ
Double kill!
จังหวะนี้เลนกลางนะครับแล้วก็จะไปรับเลนกลางให้เพื่อนนะครับ ไปหยอกกับแรดนะฮะ ชวนทะเลาะกับแรดนะครับ จะเห็นได้ว่าผมใส่รองเท้าเป็น เกาะมาเห็นไหมโดน skill ของแรด หนืดมากเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าคันสถานะครับต้านสถานะแล้วนะครับ ยังไง เราก็นำเงินนำมาหลอดนะครับเราก็เล่นสบายแล้ว เรายืนเลนชนกับมาหลอดได้สบายแล้วนะครับ ดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดเล็กด้วย จังหวะนี้เราก็มารับเลนช่วยเพื่อนที่เลนกลางนะครับ ตอนนี้เราสู้ได้แล้วนะครับ ของเรามาแล้ว เราจะเริ่มจะแรงแล้วนะครับ ดูนะฮะสับแปรตีแบบเอ้ย มาหลอดก็มาหลอดนะครับ เจอได้นะครับตรงนี้ พอเราชวน เราช่วยเพื่อนเสร็จแล้วก็กลับไปเลนตัวเองนะครับ เล่นเราก็มีอะไรมากนะครับ เก็บ stack ครบ4 stack แล้วก็ skill 2สับไป ยกลอยเลยนะ ไอตัวนี้ดูเลือด มีดีดูเลือดนะครับ ยิ่งเราออกดูเลือดเล็กเสริมไปด้วย ยิ่งดูเลือดแรงนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดูจังหวะนี้สับ ลอยนะครับ เลือดหายไปครึ่งเลยครับ ดูมาหลอดทำอะไรเราไม่ได้นะครับจังหวะนี้ ดูผมเราสับมาหลอดนะครับ execute ไปดี เรียบร้อยตัวแตก แบบนี้เราเล่นสบายนะครับ ชนได้ทุกตัวเลยครับ ตอนนี้ เงินเรานำแล้วนะครับ
A red team tower has been destroyed.
จังหวะนี้ต้องได้ป้อมแล้วแหละ
A red team tower has been destroyed.
เกมชนะที่ป้อมนะฮะ ไม่ได้ชนะที่คิวนะครับ เห็นได้ว่าเราดูดเลือดแรงนะครับ สังเกตดีว่าเราดูดเลือดแรงมากนะ แต่ไม่ต้องกลับบ้านไปเติมเลือดเลยนะฮะ หาเลือดกับคีปเอานะครับ skill 2ของ Errol นี่คือแรงโคตรๆนะครับ สับที มีหงายฮะ ดูนะฮะ ดูนะฮะ โอ้โห ช็อกหนี ช็อกหนีก็ไม่รอดครับ เรามี execute โอ้ จังหวะนี้เกือบตุยนะฮะ เกือบตุยนะครับ เห็นได้ว่าจังหวะนี้ผมไม่มีเลือดแต่ผมไม่กลับบ้านนะครับ ผมหาดูดเลือดกับคีปป่านะเอานะครับ ดูนะครับ skill ของตีตัวของ Errol ก็ดูดเลือดอยู่แล้ว บวกกับดูดเลือดเล็กไปอีก ยิ่งดูดเลือดได้ เร็วขึ้นแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ ดูนะ วันนี้ buff ฟ้าเพื่อนคงไม่มาเอานะฮะ แล้วก็ขโมยเลยนะฮะ
A red team tower has been destroyed.
เพื่อ เด้งเลือดให้เราด้วยนะครับ ดูเลือดด้วย นี่นะครับเราก็ หาตังค์กับคีปป่าไปด้วย ที่น้ำเรียนด้วย carry มาอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปจัดการมัน มาเยอะด้วยโดนปิดนะครับจังหวะนี้โดนปิด จะเห็นได้ว่าเรา เงินนำนะฮะโดนปิดมา5ตัวก็เอาเราไม่ลงนะครับจังหวะนี้ ดูน่าจะดูจังหวะที่ผมสับนะครับเลือดเด้งโอ้โห เด้งเกือบเต็มหลอดครับผมโอ้โหดูเลือดแรงมากนี่มา5เก็บ5เลยครับ mega kill จังหวะนี้เลยนะครับ เรียบร้อย ดูจังหวะที่ผมสับนะฮะสับโดน 2-3 ตัวในเลือดเด้งเกือบเต็มหลอดนะครับดูเลือดแรงมากนะครับ skill 2ของ Errol นะครับ ยิ่งบวกกับ ดูดเลือดเล็กของเราไป การดูดเลือดยิ่งแรงขึ้นนะครับผม แล้วของที่ออกผมก็จะออกตามสถานการณ์นะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้แรงจริง แรงจัดนะครับ ดูสับจังหวะนี้ดูนะ หัวแตกไปดิดูโอ้โห คีล่านะดูคีล่าโดนสับไปเกือบแตกนะครับคีล่า เห็นได้ว่าเราไม่มีเลือด นะครับแต่ผมไม่กลับบ้านนะครับผมว่าผมเอาอยู่นะฮะจังหวะนี้ คือเราน่าจะดูเลือดคืนได้ เราต้องอ่านเกมจังหวะเดี๋ยวดีๆนะครับนี่ คือเงินเรานำด้วยนะครับ เราสู้ได้ทุกตัวนะครับ แต่ไม่ต้องกลับบ้านเนี่ย เราชนได้ทุกตัวตอนนี้ค้ำได้หมดนะครับ 3-4 สบายแล้วเราเล่นสบายแล้วตอนนี้ เกมเรานำจัดนะ ไม่โดนหัวแรดถ้าโดนหัวแรดเมื่อกี้มีร้องอะ mega kill ครั้งที่2ครับผมเก็บ mega kill ไปดิ ผมยังไม่ยอมจบนะผมจะเอาคนอีกก่อนนะครับ ไม่ได้โดนล็อก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
วันนี้ mega kill อีกครั้งนะครับเกมนี้น่าจะได้ mega kill มัน3ครั้งครับผม จะเห็นได้ว่า ดูเลือดแรงครับ เรียบร้อยป้อมแตก